สวัสดีครับพบกับผมชัยฅนชอบถักสำหรับคลิปนี้ จะเป็นการถัก ลายที่เรียกว่าลายซิกแซกลายซิกแซกในที่นี้ก็คือการผสมลายระหว่างลายขวาและลายซ้ายลายขวาและลายซ้ายผมได้ทำไว้แล้วในคลิปที่ EP 125 และ 126 คือการบวกลายซ้ายและลายขวาเข้าด้วยกันถึงจะออกมาเป็นลายซิกแซกส่วนวัสดุอุปกรณ์ก็เหมือนอย่างในคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ก่อนอื่นให้เราตัดเชือกสีดำ จำนวน4เส้น ให้มีความยาวเส้นละ60นิ้ว จากนั้นก็สีเหลืองอีก4เส้นให้มีความยาวเส้นละ60นิ้วเหมือนกัน เราก็จะรวบเส้นเชือกมาด้านหนึ่ง แล้วขอดเป็นปมในลักษณะแบบนี้ จะไว้ปลายเยอะ หรือว่าไว้ปลายสั้นก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเอาสอดในแผ่นคูมิดิสของเรา สอดเข้าไปในลักษณะแบบนี้ดึงเชือกสีดำ เอา สอดตรงร่องตรง จุดสีแดงด้านบน ทั้งสองเส้นในลักษณะแบบนี้ดึงเชือกสีดำอีก2เส้น ตรงปุ่มสีแดงด้านล่าง ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ดึงจัด ระเบียบเชือก ให้มันอยู่ตรงกลางในลักษณะแบบนี้ จากนั้นอีก4เส้นคือฝั่งขวา สอดเข้าไป2เส้นฝั่งซ้ายสอดเข้าไป2เส้น ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ จัดเส้นเชือก ไล่จัดเส้นเชือกให้มัน ตรงจุดศูนย์กลางในลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของกากบาท จากนั้นเราก็เก็บปลายเชือก ทั้ง8เส้นโดยเราก็จะพันรอบ ไอ้ตัวหนีบผ้าของเราในลักษณะแบบนี้ พันให้เป็นปม เพื่อให้ปลายเชือกมันล่น สั้นลงเวลาถักแล้วเราก็ จะได้ถักง่ายๆระดับเชือกก็จะประมาณนี้ ตรงจุดศูนย์กลางเราก็หาอะไรมาถ่วงไว้ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราจะเริ่มถักมาทางด้านขวาก่อนนะครับโดยจะใช้มือขวาจับมือซ้ายเป็นตัวถักดึงเส้นสีเหลืองด้านบนลงมาตึ๊บ ดึงเส้นสีเหลืองด้านล่างขึ้นไป จากนั้นหมุนมาทางด้านขวาอีก ดึงเส้นสีดำลงมา เส้นสีดำด้านล่างขึ้นไปจากนั้นก็เป็นเหลืองลงมาตึ๊บ เหลืองด้านล่างขึ้นไปตึ๊บ ดำลงล่างดำขึ้นบน เหลืองลงล่าง เหลืองขึ้นบน หมุนไปทางด้านขวาอีก ดำลงล่างดำขึ้นบน หมุนไปอีก เหลืองลงล่างเหลืองขึ้นบน จากนั้นก็ หมุนไปอีก สีดำ ลงล่างสีดำขึ้นบน มันจะครบรอบ ถักไปได้จำนวน4ช่องนะครับ4ช่องในหมายถึงว่าที่เราถัก ตอนฝั่งทางด้านขวามันจะกลับมาเป็นลักษณะแบบนี้จากนั้นเราก็จะเปลี่ยนมือ โดยใช้มือซ้ายจับ มือขวาเป็นตัวถักหมุนมาทางด้านซ้าย ใช้มือขวาดึงเส้นสีเหลืองลงมาเส้นสีเหลือง ด้านล่างขึ้นไปหมุนด้านซ้ายสีดำลงมา สีดำขึ้นไป สีเหลืองลงมาสีเหลืองขึ้นไป สีดำลงมาสีเหลืองขึ้นไป หมุนซ้ายแล้วก็สีเหลืองลงมาสีเหลืองขึ้นไป หมุนซ้ายอีก สีดำลงมาสีดำขึ้นไป เหลืองลงมาเหลืองขึ้นไป จากนั้นก็เป็นสีดำลงมาสีดำขึ้นไป หมุนมาอีกด้านซ้ายมันก็จะครบรอบที่เราถักทางด้านซ้ายจากนั้นเราก็จะใช้มือขวาจับ มือซ้ายเป็นตัวถัก ดึงเชือกสีเหลืองลงมา ดึงเชือกสีเหลืองขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ จัดระเบียบเชือกแล้วก็หมุนมาทางด้านขวา จากนั้นมาก็เป็นสีดำตึ๊บ สีดำ บนล่าง จากนั้นเราก็จะหมุน เราก็ดึงสีเหลืองลงมา แล้วก็ดึงสีเหลืองขึ้นไป จากนั้นก็เป็นสีดำ มันก็จะสลับปรับเปลี่ยน เป็นลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็เป็นสีเหลือง ดำ ดำ เหลือง แล้วก็เหลือง ก็ดำ ดำ จากนั้นก็จะครบรอบนะครับ หากครบรอบแล้วเราก็จะถักไปทาง ด้าน ซ้ายมือ เราก็จะถักไปทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับสีเหลืองด้านบนลงมาสีเหลืองด้านล่างขึ้นไป ก็ถักไปเรื่อยๆนะครับ ครบจำนวนรอบแล้ว เราก็กลับ สลับกลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆทั้งซ้ายทั้งขวา เราก็ถักให้ได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการนะครับ เมื่อถักได้ตามจำนวนความยาวที่เราต้องการแล้ว ลักษณะของลาย ก็จะออกมาเป็นลักษณะเป็นป้องป้องลักษณะแบบนี้ จะมีความโตอยู่ที่ประมาณ 5 มิลกว่าๆ ให้เราปลดเชือกออกจากแผ่นคุมิดิสของเราและ ตัวหนีบ ปลายเชือกของเราออกไปให้หมดเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ รีดให้มันเล็กลง ก่อนที่จะรีดลายผมจะทำการวัดให้ทุกท่านดูก่อนว่าผมถัก ได้มาประมาณ18 นิ้ว 18 นิ้วกว่านิดๆนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการรีดลาย โดยจะใช้ลูกรอกของเรา ลักษณะวิธีการ ดึงนะครับ ลายนี้จะไม่มีการบิด เราจะดึงมาตรงๆดึงแล้วลูด ดึงทางด้านขวามือดึงตึงๆมาเลยนะครับ ด้านซ้ายมือประคองไว้ ลูดเชือกมันจะยืดออกมายืดออกมายืดออกมาในลักษณะแบบนี้ ตึ๊บ จากนั้นแล้วก็ผ่อนปลายเชือกไปทางด้านซ้าย ดูลักษณะการดึงลายกันชัดๆเราก็ค่อยๆดึงไปใช้ ลงน้ำหนักมือตรงฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือเป็นตัวประคองไว้ ดึงจึ๊บ ผ่อนซ้าย แล้วก็ดึงมาทางด้านขวาตึ๊บ ผ่อนไปอีก แล้วก็ดึงมาทางด้านขวาจึ๊บดึงตรงๆนะครับสำหรับลายนี้ ดึงจนเราแน่ใจว่าเส้นเชือกของเรา มีความแน่น แล้วก็ จะไม่คลายตัว เราก็ลูดเส้นเชือกไปลักษณะแบบนี้เรื่อยๆให้มันมีความแข็งแรง เมื่อเรารีดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาดูว่าความยาวมันจะเพิ่มจาก18นิ้วเป็นเท่าไหร่ ก็ ดึง แล้วก็วัดได้ประมาณ29นิ้วเพิ่มมาอีก11นิ้วสำหรับลายนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมมันยืดมากเพราะว่ามันลักษณะของลายมันจะเป็นลายตรง เมื่อเรารีดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วบางท่านอาจจะอยากจะใช้ลายนี้เป็นตัวสร้อยสำหรับวิธีการทำห่วงสร้อยและการต่อสร้อยกับผมทำไว้แล้วในคลิปที่ EP 124 สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มาดูลักษณะของลายเมื่อเราถักเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลายซิกแซก หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าลายสลับฟันปลาก็ไม่ว่ากันนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจแผ่นคูมิดิสหรือต้องการสนับสนุนช่องของชัยฅนชอบถัก กับผมจะทิ้งลิงก์ ID Line ไว้ใต้คลิปคำบรรยายนี้ เราจะขึ้น QR Code ไว้เพื่อติดต่อกับผมโดยตรง หากท่านมีปัญหาทางด้าน ถักเชือก ไม่รู้จะไปถามใครดี ไม่มีทางออก ก็ ส่วนตัวถามผมได้นะครับสำหรับลายนี้ก็ง่ายๆ ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอขอบคุณทุกการติดตามสำหรับท่านใด ที่เข้ามาชมมาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ชัยฅนชอบถัก กดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ